นี่นะ นี่เป็นมัน ที่เราเพิ่งปลูกใหม่นะครับมีอายุได้10 วันนะครับ10 วัน นี่ครับนี่ก็อายุ นี่นะฮะดูนะ ดูอายุมันที่10 วันนะดูการแตกต่างเขานะ นี่เราได้แช่ท่อนพันธุ์ ด้วยน้ำยาเร่งรากของเรานะสูตรของเราของไร่เกษตรกฤษดาเองนะฮะนี่ฮะดูลักษณะการแตกของเขานะ ซึ่งอัตราการรอด 100% อยู่แล้วนะฮะ เราปลูกเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 นะฮะหรือเมื่อ 9 วันที่แล้วนะฮะ 9 วัน 10 วันที่แล้วนะฮะดูนะฮะลักษณะการเกิดตาเขานะดูนะครับ โอเคนี่นะฮะดูนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันฮะ ดูนะครับ ไร่กฤษดาของเรานะฮะเราได้ปลูกนะฮะ ลักษณะการแตกนะฮะนี่10 วันฮะนี่วันที่10นะครับ ซึ่ง เรายืนยันกับเกษตรกร ทุกท่านนะฮะ พี่น้องทุกท่าน สำหรับ ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ปีหน้า ทั้งปีเลยฮะ ท่านจะมี ท่อนพันธุ์แน่นอนนะฮะ ท่านไหนที่ยังไม่มีหรือว่า ปีหน้าต้องการปลูกหรือปีนี้ต้องการปลูก ติดต่อไร่กฤษดาของเราได้นะฮะ 0947987733 นะครับไร่กฤษดานะครับ ยินดีบริการพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านเลยนะฮะท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านได้พันธุ์แท้แน่นอน 100% นะครับปลอด จากโรคใบด่างแน่นอน 100% ครับ เพราะของเราไม่ปลูก ใกล้กับไร่มันสำปะหลังของเจ้าอื่นนะฮะ ซึ่งของเราเราการันตีได้เลยนะฮะ ว่า ของแท้แน่นอน 100% และปลอดโรคแน่นอนฮะท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าท่านจะได้ ท่อนพันธุ์ที่ติดโรคไปครับดูลักษณะ ท่อนพันธุ์ของเรานะฮะ เราจะ นำท่อนพันธุ์ที่ตาถี่นะฮะ ตาที่ถี่ต้นสมบูรณ์นะต้น10 เดือนนะท่านไม่ต้องห่วงครับ ถ้าท่านได้ต้นที่สมบูรณ์เนี่ยลักษณะการแตกตาจะเป็นอย่างนี้ฮะการแตกตาแทงยอดจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ และนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่จะเป็นจะ ทางไร่เราจะปลูกลักษณะต้นท่อนพันธุ์ที่เป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งอัตราการรอด 100% แน่นอนนะเพราะของเราตัดต้นสดนะตัด เอามาพักไว้3 วัน แล้วเราก็แช่ท่อนพันธุ์แล้วปลูกเลยฮะนี่นะฮะ ลักษณะการแตกตาแตกยอดของเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่า ท่อนพันธุ์ ของเรานะมีแน่นอนฮะ1 2ฮะ3 4แน่นอนนะฮะ4 4ตอนนี้ก็คือเรามีอยู่แล้ว4นี่นะฮะอาจจะมีถึง5นะฮะ5นะฮะ ซึ่ง ท่อนพันธุ์ ที่มีลักษณะการแตก ยอดที่ดีแบบนี้นะนั่นหมายความว่าท่านไม่ต้องห่วงนะฮะ มันของท่านสมบูรณ์แน่นอนซึ่ง การแตกตาแตกยอดของท่อนพันธุ์นะเหมือนเปรียบเสมือน เรามีแม่ครัวหลายๆคนนะฮะช่วยกันหาอาหารช่วยกัน ดึงดูดแร่ธาตุนะฮะ ต้นแม่เขาก็จะสมบูรณ์พอต้นแม่สมบูรณ์ ก็จะส่งผลถึง หัวมันที่ออกมา ซึ่งก็จะสมบูรณ์แน่นอน 100% นะฮะ นี่นะครับ ติดต่อได้นะครับไร่กฤษดา 0947987733 นะครับไร่กฤษดาของเราอยู่อำเภอเนินปางจังหวัดพิษณุโลกนะฮะท่านไม่ต้องห่วงนะครับปลอดจากเชื้อแน่นอน 100% นะฮะเรากล้าการันตีได้เลย ของเรานะ ไม่ดีไม่ใช่เราไม่ให้ท่านได้ไปนะฮะดูนะครับ นี่นะฮะนี่ก็จะแตกแล้วฮะนี่ครับเริ่มแตกหมดแล้วนี่ครับ10 วันนะ นี่นะอัตราการรอด 100% แน่นอนนะของเรานะฮะ โอเคครับสวัสดีครับติดต่อได้นะครับ